ก็ได้ <laughs> ไม่ด้วยความที่เจนนี่เล่นตรงกันข้ามมากๆอะค่ะพี่ยุทธอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ
ฮะ พี่พี่อินกับเรื่องนี้ จันทร์อังคารไม่ได้ไปไหนเลย
เจนนี่ก็อินค่ะ
หัวเราะ
ไม่แล้ว
แต่ว่า
ไม่ฮะ
มาแลบลิ้นอะไรนั่นเป็นผอไปได้
เป็นนพนภา
อ๋อเหรอนำไว้เหรอ
ร้ายนะร้าย
เออเดี๋ยวนะต้องพูดว่าอะไรบ้าง
มุตา ไม่อายเหรอมาแย่ง ลองดูสิ
มุตาเธอไม่อายเลยเหรอ
นี่ยังยิ้มอยู่พี่ใบ
อ่ะสมมุติเป็นมุนินแต่คนนึกว่าเป็นมุตา
อ๋อให้เป็นมุนเนนะมุตา
ตบได้พี่อนุญาตให้ตบ
เอาเหรอโอ้ยตายแล้ว
ยังไงดีล่ะคะ
ถึงขั้นนี้พี่เล่นมาทุกบทแล้วจ้าเอาเลย
ดูเป็นตัวอย่างครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรซีเรียสแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะ
อ่ะ
ประสบความสำเร็จอย่างสูง
อืม
บทแรงๆเนี่ย ทำออกมาได้เต็มที่
ค่ะ
จนกระทั่งคนสงสัยว่าโอ้โหเจนนี่เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะเจนนี่บ้าๆบอๆค่ะ
ไม่จริงใช่ไหม สมมติเกิดมีใครคบหาดูใจแล้วจะ ร้ายแรงไหม
<laughs> ไม่ร้ายแรงไม่ร้ายแรงอย่างในจอแน่นอนอ่ะ
ใช่ไหมฮะอ๋ออ่ะถามต่อไปอีกนะฮะท่านผู้ชมฮะว่า พระเอกของเรื่อง
ค่ะ
นี่เป็นเจ๊ดันไปแล้ว พระเอกคือวีกิจนะไม่ใช่พอพอไม่ใช่พระเอก
ค่ะ
ตัวร้ายวีกิจ
ค่ะ
คือ เขาถูกอาจจะถูกสบประมาทพอสมควรก่อนหน้าว่าเอ๊ะเล่นได้หรือเปล่าบทขนาดนี้อะไรยังไงเนี่ยนะฮะแล้วมันต้องเล่นให้พอดี
ค่ะ ค่ะ
หายไปเลยก็ไม่ดีคือไม่เด่นพอ
ใช่ค่ะ
นะฮะมันต้องเล่นได้โดดเด่น
มากเกินไปก็ไม่ดี
มากเกินไปก็ไม่ดีมามาแซงเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เล่นได้พอดี เป็นติวเตอร์
เป็นติวเตอร์ค่ะ
ยังไง
ติวเตอร์ทั้งชีวิตจริงแล้วก็ในละครด้วย
สนิทกันใช่ไหมคะ
พูดเป็นปริศนาแล้วนะ
สนิทสนิทกันค่ะแล้วก็คือ
อืม
เราก็ต้องการให้คนที่เจนนี่เล่นด้วยเนี่ย
อืม
อินไปกับเราแล้วก็เวลาเล่นด้วยกันเนี่ยให้เขาไม่รู้สึกว่าเขาเกรงเวลาอยู่กับ
อืม
อืม
เรา
อืม
ค่ะก็ก็ช่วยน้องแล้วก็บอกทุกอย่างอะค่ะก็คือพูดหมดเลยว่าเฮ้ยเคนต้องอย่างนี้นะต้องเล่นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องอย่างนี้จนบอกเคนก็อ๋อโอเคครับโอเคครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งฉากเนี่ยค่ะฉากจูบเองอะค่ะ
อืมอืม อืมอืม ฉากอะไร เออจูบจริงไหม
เจนนี่ก็จะ ก็จูบจริงค่ะ
จูบจริงแล้วยังไงฮะเจเจนนี่ต้องทำไงสอนไง
แต่ก็พยายาม พยายามให้น้องดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะค่ะโดยการที่เจนนี่เองอาจจะต้องเล่นซ้อนซ้อนนิดนึงอะค่ะคือต้องให้เล่นดูเป็นธรรมชาติแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ธรรมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมเล่นซ้อนๆคืออะไรไม่เข้าใจ
ก็คือเจนนี่ต้อง ช่วยแบบหันคอเพื่อให้เคนมาอีกด้านหนึ่งอันนี้คือเทคนิค detail ในเวลาถ่ายอะค่ะ
อื มอืมอืม อืม
ค่ะเพื่อให้เวลาเคนเล่นเองจะได้ไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันผิดมุมหรือว่ามันมันต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะ
หลายฉากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเคนภูมิภูมิก็เลยเด่นขึ้นมาแบบพอดิบพอดี
ค่ะ
ในละครแรงเงาอย่างที่บอกต้องยกให้เป็นเจ๊ดันไปแล้วใช่ไหม
ดันหรือเปล่าไม่รู้
แล้วในชีวิตจริงคะในชีวิตจริงที่บอกเป็นติวเตอร์ด้วยอะไรบ้าง
ก็ คอยบอกน้องอะค่ะว่า
การใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช้ชีวิตในวงการถ้าเกิดว่ารักงานที่ทำจริงก็อยากจะให้ตั้งใจตั้งใจทำงานตรงนี้จริงๆอะค่ะไม่อยากให้ทิ้งไป
อืมริบโทรศัพท์มือถือเขาหรือเปล่า
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
อ่ะพอเห็นภาพนะท่านผู้ชมฮะนี่แบบมุนินน่ะ ใช่เอาแบบมุตา คือจัดรายการแบบมุตา
อันไหนคะ แบบมุตตาทำพี่หยุดชอบมุตตาเหรอคะ
คือเรียบร้อยอะ ใจพี่ขอคนละครึ่ง ใจพี่ขอคนละครึ่ง ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะปิดเบรกนี้นะฮะ แววตาของเจนนี่ทำได้ทะมึงถึงมาก ในละคร บางคนดูแล้วฝันร้ายเลยนะ
จริงค่ะ
ค่ะ
เราจะปิดเบรกนี้ด้วย ไม่ต้องมองผม ทำตาหวานกับพี่ มองกล้อง
ค่ะ
แล้วขมึงดุมาก เหมือนหน้ากล้องนี้ เหมือนหน้าจอขณะนี้เลือกเอาระหว่างผอ.หรือนพนภา นะฮะ เอา ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเป็นผอ.ก็ได้ฮะ หรือเป็นนพนภาก็ได้
นี่เครียดนะคะเนี่ย
เอานี่นักแสดงเจ้าบทบาท เร็วค่ะ เอานะฮะหนึ่งสองสามซูมมา โอ้โหพักกันตรงนี้เดี๋ยวกลับมาครับ เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะครับพบกับ มุนินก็ได้อะ มุนินจะพูดถึงแก๊งนางฟ้า
ค่ะ
ว่ายังรักกันดีเขาอยู่ในกลุ่มด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไง
<laughs> ก็มีข่าวว่าพอลล่านะคะกับวุ้นเส้นทะเลาะกัน
อืม
เจนนี่ยังงงเองเลยค่ะว่าไปทะเลาะกันตอนไหน
อืม
เขียนไลน์ไปถามเพื่อนเลยว่าเอ๊ะทะเลาะกันตอนไหนยังคุยกันอยู่เมื่อกี้อยู่เลย
อืมอืมอืม
เข้าใจผิดค่ะค่ะบังคับให้ทะเลาะกันยังไม่ทะเลาะกันเลยค่ะกลุ่มนี้
อืม อืม ไม่มีทางใช่ไหมฮะ
ไม่มีทางแน่นอนค่ะ
สนิทกันมาก
สนิทกันมาก นี่เพื่อนๆมาแก้ข่าวนะคะ
อ๋อในแก๊งนี้มีใครบ้างนะคะ
อืม
ก็มีนานานะคะมีอลิชามีวุ้นเส้นมีพอลล่ามีเจนนี่มีคริสแล้วก็มี
อืม
อืม
เจนสุดา ค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นงานแต่งของอลิชาค่ะวันนี้เลยค่ะ
อ๋อใช่ใช่
อ๋อใช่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 
ค่ะ
ยินดีกับพี่แอนล่วงหน้า
อยู่ในกลุ่มก้วนอ่ากลุ่มแก๊งนางฟ้านี่เหมือนกันนะ เมื่อวานนี้มีเปิดตัวหนังใช่ไหม
ค่ะ
หยุดโลกข้ามเวลามีรายชื่อของพอลล่ากับวุ้นเส้นมาร่วมงาน นักข่าวเลยไปกันเยอะดีฮะไปดูเพื่อนเขารักกัน ปรากฏว่าพอลล่าก็มางานแล้วกลับไปก่อนอีกไม่นานวุ้นเส้นก็เดิน
วุ้นเส้นเดินเข้ามาก็เลยตอกย้ำประเด็นเกาเหลาว่า
อ๋อ
ทะเลาะกันอีก
อื
เออ
ม
<laughs> เป็นเรื่องบังเอิญจริง
งานนี้ก็เลยอาศัยเมื่อวานนี้เป็นหน้าที่ของนานาเขาช่วยชี้แจงให้
ๆค่ะ
นะฮะ ขณะเดียวกันก็ยังมีน้องพิตต้าใช่ไหมมายืนยันอีกแรงหนึ่ง
พิตต้า ค่ะมาช่วยยืนยันว่ายังรักกันเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีทางที่จะทะเลาะกันได้นะคะ
อ่ะฟังเสียงหน่อยฮะ
ต้องบอกว่าไม่มีใครที่จะทะเลาะกันเลยอะค่ะ เพราะว่าคือเวลาอยู่ในกลุ่มเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่ไม่พอใจกันหรืออะไรมันต้องมีอยู่แล้ว
ก็ด่ากันตรงนั้นละ
ด่ากันตรงนั้นเลยค่ะ พูดกันไปเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันกันนานขนาดนี้แล้ว แต่คู่ที่ไม่เคยมีเลยแม้กระทั่งเถียงกันก็คือวุ้นกับพอลล่าค่ะฉันไม่มี
ก็ถามพูดจริงเราก็ไม่ได้อยากให้มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นแต่เนี่ยมันก็บังเอิญหลายเรื่องที่แบบว่าพอลล่ากับแล้ววุ้นมาพอดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเฮ้ยเดี๋ยวเป็นข่าวอีกหรือเปล่า
เชื่อว่ากลุ่มนี้เขาไม่มีทางแบบทะเลาะกันอยู่แล้วเขาทุกคนพูดตรงอ่ะกลุ่มนี้ทุกคนพูดตรงมีอะไรก็แบบพูดเลยชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ
ยิ่งกว่าตรงอีก
ยิ่งกว่าตรงอีก
เพราะฉะนั้นด่าด่ากันเลย
ใช่ค่ะ
แต่เป็นการด่าแบบเพื่อน
ใช่ค่ะ จะเตือนจะพูดอะไรชอบหรือไม่ชอบอะไรพูดเลยตรงนั้น จะไม่มีการเก็บแล้วก็จะไม่มีการนินทาลับหลังค่ะ
อืมพูดเธออย่างนั้นเธออย่างนี้
อืม ใช่ค่ะไม่ชอบพูดเลย
ฉันจะอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
อืมแล้วทุกคนตรงหมด
โอ้ อืม
ไม่มีการว่าแบบ เอ๊ะจะยังไงจะพูดยังไง ไม่มีค่ะ ชอบไม่ชอบพูดเลยแล้วทุกคนจะนิสัยแมนๆเหมือนกันหมดทุกคนนะคะ
อืม อืมอืม อืมฝากไปเข้าแก๊งกับคนได้ไหมคนนั้นน่ะ
สนใจไหมคะ
ฮะ
วงแตกกระจายเลยนะ
โอ้นางฟ้าจริงๆอ้าวไหนๆก็พูดถึงแล้ว
ค่ะ
นานาเขาเตรียมจะคลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ห้าเดือนแล้ว
อืม
ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ หนังก็กับสามีนะคะ เวไทเทเนียมค่ะ นักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์อัปเดตความพร้อมของว่าที่คุณพ่อแล้วก็
อืม
ว่าที่คุณแม่ค่ะ โดยทั้งคู่ก็บอกว่าตอนนี้นะคะ
อืม
ตื่นเต้นมาก แล้วก็เริ่มจะเป็นเริ่มจะเตรียมตัวเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วนะคะ
อืม
ลูกก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าเป็นฝาแฝดที่สำคัญเป็นแฝดชายแล้วก็แฝดหญิงค่ะ
อืม
โอ้พร้อมกันเลยที
โอ้โหโชค
ดีใจเจนนี่
เดียว
ดีจริงๆ
ยังดีใจเองเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วตอนนี้ก็ตั้งชื่อไว้ในใจแล้ว แต่ก็ขออุบไว้ก่อนเผื่อเปลี่ยนอีก
อื
ค่ะ
มแล้วคลอดที่ไหนตกลง
แล้วก็ เมืองไทยค่ะ
เมืองไทยนะฮะ
นานาตื่นเต้น
อืม
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวอยู่เมืองนอกเพื่อนๆจะไม่อยู่นี่บอกเพื่อนทุกคนแล้วนะคะ ว่าพอจะคลอดเนี่ยขอให้ทุกคนอย่าไปมุงอยู่หน้าห้องเจนนี่บอกได้เลยเดี๋ยวจะไปอยู่ข้างหมอเลยเป็นคนขอกรีดกรีด
โอ้ย
กรีดกรีดท้อง ขอเป็นคนดึงลูกออกมาได้ไหม
โอ้โหเจนนี่
หลานคนนี้ตื่นเต้นค่ะ ตั้งใจปั้นมาก
เข้าใจเข้าใจว่าตื่นเต้นหลานคนนี้ นานาเป็นเพื่อนรักแต่เจนนี่จะขอกรีดเองเลย
ขอกรีดเองตื่นเต้น
ไม่กลัว
ไม่กลัวค่ะ
คือตอนนั้นสวมยันมุนินด้วย
มา
ฝาแฝดด้วย
นี่ฮะ
ค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์
โอ้แต่แสดงความยินดีจริงๆเมื่อก่อนก็เดินอยู่ตรงนี้แหละแถวนี้แหละฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ตึกเรานี่แหละนานานี่ได้แฝดชายแฝดหญิงเลยแล้วจะคลอดที่บ้านเราฟังเสียงกันหน่อยฮะ
ก็ข้อที่นี่แล้วค่ะสรุป
สะดวกกว่าครับ
ก็แบบ เพื่อนๆอะไรแล้วก็ครอบครัวอะไรก็อยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะอะค่ะแล้วก็มันก็ไม่ต้องเดินทางไปแล้วเดี๋ยวเอาน้องกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจที่นี่เลยดีกว่าก็มีแล้วค่ะมีบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ลงตัวเดี๋ยวรอแบบเดี๋ยวรอน้องเห็นหน้าน้องก็ได้รู้ชื่อละค่ะ <laughs> ผู้หญิงกับผู้ชายค่ะก็นานาว่ามันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะคะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว
นี่นะฮะ
อืม
แสดงความยินดีด้วยฝากเจนนี่ไปบอกด้วย
ยินดีด้วยจ้ะ
ได้
พูดหน้าจอด้วย
ค่ะ
นะฮะอ้าวเรื่องต่อไปนี้เจนนี่คงไม่สะดวกเล่าอ่ะ
อืม
ไบร์ทช่วยเถอะ
มา
สรุปประเด็นเรื่องเป็นข่าวมาหลายวันระหว่างโป้งเหน่งตลกดัง
ค่ะ
นะฮะกับคุณแม่
ใช่
สุดท้ายเมื่อวานนี้มาจบลงด้วยดีก็แล้วกันนะ
พี่โป้งเหน่งแถลงข่าวนะคะที่สตูดิโออัดรายการก่อนบ่ายคลายเครียดค่ะก็ยืนยันว่าคุณยายอ้อยเป็นคุณแม่จริงๆแล้วก็บอกด้วยว่าไม่เคยคิดที่จะไล่คุณแม่ออกจากบ้านเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาพี่โป้งเหน่งบอกว่าจริงๆแล้วคือถ้าพูดในมุมตัวเองเนี่ยก็คือตัวเองเลี้ยงดูตัวเองมาโดยตลอด
อืม
แล้วก็บอกว่าคือไม่ค่อยได้รับการดูแลจากคุณแม่เพราะว่าตัวเองก็ออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุสิบแปดจนกระทั่งได้รับ
อืม
โอกาสจากคุณเป็ดเชิญยิ้มแล้วก็เลยเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังก็อยากจะขอความเป็นธรรมตรงนี้ด้วยส่วนที่บอกว่า คุณแม่กับลูกสะใภ้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยคุณสมยาเนี่ยที่เมื่อวานนี้ก็มาร่วมแถลงข่าวด้วยไม่ถูกกันหรือเปล่าเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยทางคุณสมยาที่เป็นภรรยาของคุณโป้งเหน่งเนี่ยก็พูดทางน้ำตาเลยนะคะบอกว่ายอมที่จะไปขอขมาคุณแม่ก็ขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไปที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ชอบตัวเองมาตั้งแต่เป็นสะใภ้
ฟังนิดนึงเถอะ
อ่ะลองฟังดูนะคะ
ผมเครียดมากครับช่วงนี้ผมเครียดมากครับเพราะผมเป็นคนที่แบบว่าเซนซิทีฟครับในเรื่องไอ้แบบนี้ครับคนอื่นทำอะไรกับแม่ผมก็ยังคิดเลยครับว่าคนอื่นทำนะฮะแล้วคนอื่นเขาจะไม่คิดเรื่องผมแบบนี้นะครับนอนไม่หลับเลยครับผมไม่ได้ไล่นะครับเพราะว่าแกหนีออกไปแบบนี้มันจะสิบหนแล้วไปถามที่สถานีตำรวจที่ที่ผมอยู่นะคันนายาวก็จะรู้ ไปแจ้งตำรวจมาจับผมใช่ผมทิ้งแม่ทิ้งลูกอกตัญญูเดินไปไหนลูกอกตัญญู แต่จากสิบแปดนะอายุสิบแปดจนสี่สิบแปดทุกวันเนี้ย ที่เขาไม่ได้เลี้ยงดูผมเลย เขาเรียกอะไรครับ แล้วช่วงที่เขามีเงิน มีฐานะมีอะไรเนี่ยตอนนั้นผมก็ยังไม่มีชื่อเสียง ว่าเขาเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เขามาเรียกร้องอะไรนะเรียกเอาผมกลับไปสิผมลำบากเนี่ย ผมกินข้าวกับพริกป่นน้ำปลา แม่ยื่นมือมาดิบอกว่ามึงไปมึงไม่ใช่ลูกกูอย่างเงี้ยครับแล้วผม ผมจะคิดยังไงอะอ้าว เป็นท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเป็นพวกพวกพี่ๆเลยพี่จะคิดยังไงฮะแม่พูดว่ามึงไม่ใช่ลูกกู
เช้าวันนี้โป้งเหน่งกับภรรยาจะไปกราบขมาคุณแม่ยังไงก็ผู้ให้กำเนิดนะฮะ
ค่ะ
ที่วัดพระยาสุเรนแล้วก็จะทำตามที่แม่ขอส่วนคุณยายอ้อย
ส่วน
บอกว่าถ้ามาขอขมาก็จะให้อภัยทุกอย่างฟังนิดเดียวฮะ
ว่าขอโทษแม่หรืออะไรนะ แม่ก็ให้เอาไปเขาทุกอย่างทุกทุกทุกเวลาล่ะ ขออย่างเดียวว่า ให้เขามา ให้ชาวชนเขารู้ว่า ฉันเนี่ยแม่เขาจริงๆ
นั่นแหละฮะ จบลงด้วยดีดีกว่าเรื่องนี้นะฮะ ไปกราบขมาคุณแม่แล้วก็ดูแลท่านก็แล้วกันที่แล้วมาแล้วไปเถอะ ท่านผู้ชมฮะอันนี้หน้าที่ผมนะฮะจะชวนเจนนี่ไปกันสองคน
โอ้
ค่ะ
ไหวไหมล่ะ บี ซี เทโรเปิดโผเจ็ดคอนเสิร์ตไทยฟอร์มใหญ่ปีหน้า ประเดิมด้วยสแตมเกรียนเดย์คอนเสิร์ต เปิด presale วันแรกหมดแล้วนะฮะบัตร
ใช่
ต้องเปิดรอบสองแล้วนะฮะ
คือแฟนๆ มารอต่อคิวตั้งแต่ก่อนห้างเปิดอีกนะคะ เสียงตอบรับดีมากค่ะ
นั่นแหละฮะ
สี่พัน กว่าใบขายหมดในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ บางคนมาก็ไม่มีบัตรติดไม้ติดมือกลับบ้าน
นี่ไงบอกแล้วสแตมบอกแล้ว
รอบสองจะขายเสาร์ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ทางเว็บไซต์ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะไปหาซื้อกันได้ค่ะ
อืม
สแตมบอกดีใจมากๆ ได้รับการตอบรับดีขนาดนี้นะคะ
นะฮะฟังเสียงสแตมนิดเดียวฮะ
ค่ะ
เต็มแล้วครับ ไม่ได้โกหกเนาะ ก็ขอบคุณมากครับที่มากันแล้วก็จะตอบแทนอย่างสาสมนะครับ
ปลื้มปิ่มประทับใจยังไงบ้างคะ
ก็ อยู่ที่บ้านตื่นมาก็มีคนส่ง ทวิตเตอร์ มาว่าคนมารอแล้วตั้งแต่ สิบโมงเช้าก็ สึกเฮ้ย รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเขาก็อยากจะเล่นวันนั้นให้ดีที่สุดครับ
เตรียมอะไร
คิดว่าจะใส่ทั้งชีวิตเข้าไปนะครับ คือจะเป็นวันที่
ใส่ทั้งชีวิต
ปากหวานนะเนี่ย ไปไหมมุนิน
เออ
อยากดูค่ะ เพราะพี่สแตมเขาร้องเพลง ล้อเลียนแรงเงาไว้อยู่ค่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช
อ๋อใช่เพ่ราะดูรายการอยู่ใช่ไหมฮะ
หนูติดใจเลยค่ะ ฟังแล้วชอบ
อ่า ไม่ที่ถามคือจะไปกับพี่ไหม
เจนนี่พี่ขออะไรอย่างได้ปะ
ฮะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้มีบันไดอยู่นะ
ฮะ
เดี๋ยวชวนเพื่อนพี่ไปยืนข้างบนบันได
แล้ว
แล้วทำสิ่งที่ควรจะทำ
พี่มาแล้ววะ ล้อเล่นครับ วันนี้ขอบคุณนะฮะแรงเงาจะจบเมื่อไหร่ฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
จบเมื่อไหร่
ะ
ค่ะ
จบเมื่อไหร่
ก็เอ่อจบวันที่สี่ธันวาค่ะ
อ่าติดตามชมกันกำลังเข้มข้นเลย
ติดตามตอนจบมันจะเป็นบทที่บอกทุกอย่าง
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจวันนี้นะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ แล้วจะมีเหตุและผลว่าทำไมมุนินกับมุตาเนี่ยถึงเป็นแบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดี
นะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ